สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านมาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำมวกเหล็กเหมือนเดิมครับ มาหาไล่ตีปลากระสูบนะครับ เมื่อกี้ผมขี่รถผ่านมันมีตัวขึ้นดีดน้ำอยู่ตามป่านะครับ เดี๋ยวเช้าๆเดี๋ยวเราจะลองเคาะป๊อปดูครับ ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพหมายนะครับ ที่ผมมา ตรงนี้ที่ผมมาจะเป็นตรงร้านกาแฟนะครับ พอร้านกาแฟจอดรถตรงร้านกาแฟแล้วก็เดินลงมาได้เลย ปลาขึ้นดีมากเลยครับในป่า ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ ในป่านู้นนะครับ ขึ้นดีมากเลย ขึ้นดีดน้ำ เดี๋ยวลองเคาะป๊อปดูก่อนนะครับ เช้าๆ น่าจะโดนนะป๊อป นู่นไง เห็นไหมครับ ขึ้นดีดน้ำอยู่ในป่านะครับ หาช่องตีครับ โอ้ ตรงนู้นก็ขึ้นอย่างดีเลย เช้านี้เราขอหาปลาตัวแรกก่อนนะครับ นี่ไง โอ้ย บลับเลย นะ เห็นไหมครับ ในป่า เดี๋ยวผมหาช่องตีกัน ว่าเดี๋ยวมันจะเอาปลาขึ้นยากนะครับ โอเค สวยเลยครับช่องนี้ ไม่รกครับ โอ้ปลาขึ้นดีมากเลยครับนะ ต้องรอจังหวะปลามันขึ้นนะก็ตีใส่เนี่ย
เรือเอาเข้ามาตรงนี้ไม่ได้
อะไรครับ
เรือเอาเข้ามาตรงนี้ไม่ได้
น้ำตื้นครับนะ
ไม่ใช่ครับเป็นเขตห่วงห้ามแล้วก็ติดป้ายตรงใกล้ๆโรงสูบ
อ๋อเขตประมงใช่ไหมครับ
ปรับ1,500เลยเด้อ
ประมงเขตประมงมันจะมีทุ่นอยู่ครับแต่ตอนนี้ทุ่นไม่เห็น
ผมก็ยังว่าอยู่ทำไมไม่เห็นทุ่นเนาะ
เขตประมงมันจะอยู่ประมาณนี้นะ แหลมตรงเลยลงสูบมานิดหนึ่งครับ
ฮะ
เขตประมง อ๋อถ้าเอาเรือลงเขาปรับ1,500เลยเหรอครับ
ในป้ายมีบอก
โอ้
ห้ามทำการประมงเราเอาเรือลงบอกมาขับเล่นก็ไม่ได้ละมั้ง
ไม่ได้ครับเขาห้ามนะ เมื่อก่อนน่ะลงได้ พี่เขาจะชอบกินเหยื่ออะไรเนาะ ปลามันน่าจะวนเข้าวนออกอยู่ในป่านะครับ นั่นนะ เปลี่ยนครับลองเอาเป้าใหญ่ๆให้ เขาดูหน่อย นี่ก็ได้20 กรัม อุ้ย โอ้ยสายเป็นอะไรเนี่ย โอ้ขึ้นดีมากเลยนะครับ ยังไม่สนใจเหยื่อเราเลย อื้อหือ ปึ๊ก ปึ๊ก ไม่ หืม หืมโอ้ยมีอาการครับ มีอาการ กินจังหวะเหยื่อโรยลงนี่เอง โอ้โหมีอาการตัวเดียวนะครับ ซ้ำใหม่ครับซ้ำใหม่ ไม่ใช่ <coughs> ครับ <laughs> สวัสดีครับนะ ฮะ
วันนี้มีลงแม่น้ำเหรอ
ไปได้คลิปมาแล้วครับ
ได้คลิปมาแล้วไงทำคลิปเฉย
ครับ
เมื่อวานมันขึ้นดีอยู่นะกัดดีอยู่ตรงเนี้ย
ตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่ก็ขึ้นดี แต่ไม่เอาเลย
ตามมาแล้วก็กลับม้วนกลับ
กี้มีมาตบกระดี่ทีหนึ่งตึกตึกก็ไปเลย
วันนี้ลมนิ่งดีจังอะโหเมื่อวานยังทะเลเลย อาทิตย์ที่แล้วมาโอ้โหมีแต่ตัวใหญ่เลยนะ
อืม
ช่วงวันเสาร์อะ ว่าจะแวะแม่น้ำเนี่ย ก็เลย
โดนครับผม โอ้ยเข้าป่าเข้าป่า โอ้โหดูพลังสายของ power hook ครับ เหลือๆครับผม งัดลอยเลยครับ เรียบร้อยครับนะ โอ้ดีครับ กัดหัวนะครับ อันนี้มีไซส์แน่นอน8 ขีด ได้เลยแหละ อย่างแจ่มครับผม โอเคครับปลากำลังกัดครับเดี๋ยวไล่แต้มต่อไปครับ โอ้สวัสดีครับนะ ไม่ได้ถ่ายนะครับมันเงียบๆผมเลยกดหยุดไว้ก่อน นะดูครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ นะครับผม โดนไอ้เหลืองอีกแล้วครับ กระดีครับผม กอถูพื้นมาเลยนะครับ ตกใจนะดู มีโลอ่ะตอนเนี้ย เดี๋ยวผมหาที่ตั้งกล้องก่อนนะ นะดูครับ โห โทฟี่ของปีแล้วครับปีนี้ โหจะสิ้นปีได้โทฟี่เลยนะครับดูดิ โห นะดูครับ ไอ้กดเหลืองอ่างมวกเหล็กนะครับ กัดกระดีครับผมกระดี20 กรัม โอ้ยดูตัวดิ สุดยอดอะ ยังอ้วนนะครับดูท้องมัน โหเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวผมชั่งให้ดูนะครับ ทำลายสถิติตัวเองเลยนะครับ ดูครับผม เดี๋ยวตามต่อครับผม เรียบร้อยครับ งัดด้วยคันซาดิสนะครับ สาย PE ของ Power Hook โหเหนียวจริงครับลื่นด้วย สวยงามครับผม นี่นะครับหมายที่ผมมาตีนะครับ สุดโกย ก็สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็สรุปผลงานวันนี้นะครับ มาออกหมายอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กนะครับ โหวันนี้ผมได้โทฟี่ดีใจมากเลยครับ เป็นปลากดที่ ผมใช้เหยื่อปลอมตก ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ ใหญ่มากครับ แล้วก็ สูบไซโลอีก2ตัวครับ นี่ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองครับ ก็ ถือว่าหมายนี้นะครับ หมายนี้ถ้า อยากได้ปลาใหญ่นะครับต้องเล่นเหยื่อใหญ่ครับต้องใช้กระดี่ผมใช้กระดี่20 กรัมนะครับ ถ้าเราใช้เหยื่อเล็ก มันจะโดนในตัวเล็กเลยครับ ต้องใช้เหยื่อขนาดใหญ่ครับ ก็โอเคครับสำหรับทริปนี้ ผมก็ต้อง ขอตัวลากลับไปนอนพักผ่อนกันนะครับเพราะว่าผมทำงานอีกตอนเย็น ถ้าใครชอบคลิปผ่อนคลาย by ตั้มผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องผ่อนคลาย by ตั้มด้วยนะครับ เจอกันใหม่ EP หน้าครับผมสวัสดีครับ